ครับสวัสดีนะครับผมนายคำมี จำเริญไก่นะครับ ออยู่บ้านเลขที่เจ็ดหมู่หนึ่ง ดงสมบูรณ์ตำบลดงสมบูรณ์อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมก็ได้ เป็นผู้นำอชมาได้หกปีกว่านะครับหกปีขึ้นแล้ว นะครับได้เป็น ได้ก็ได้อบรมในด้านการ โคกหนองนานะครับได้โคกหนองนายกโครงการสามไร่นะครับได้ไปอบรม นะครับในด้านการเป็นวิทยากรนะครับในด้านการ ไทยนิยมนะครับของไทยนิยมมาตั้งแต่ สมัยแรกนะครับได้มาเป็นไทยนิยม นะครับอยู่ต่อมากอะได้มา ได้เป็น โคกได้เป็น โครงการนะครับของ ทางด้านของ ผู้นำชุมชนนะครับมันก็ได้เอาผมเข้ามาเป็น คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ได้เป็นคณะกรรมการได้เป็น คณะกรรมการ เงินกทบนะครับเงินล้านนะครับ เพิ่นเอาผมเข้ามาแล้วก็น่าเป็น ชลบนะครับ นอกจากนั้นก็ผมก็ได้มาเป็น อปพลของ อยู่ในเทศบาลของตำบลหนองสมบูรณ์นะครับ ในด้านการ <coughs> โครงการของ พ่อช่อนะครับเพิ่นก็มอบหมายให้ผม นะครับได้เข้าไปเฮ็ดในเฮ็ดในด้านการในด้านการเศรษฐกิจในด้านการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหนึ่งก็คือปลูกต้นไม้ปลูกป่า ให้ความร่วมมือครับพี่น้องเฮาให้ความรู้นะครับอันที่สองนะครับก็คือ ได้ ปลูกถั่วนะครับถั่ว สิรินธรนะครับถั่วใน ดำๆถั่วในสีม่วงบ่ครับมันเป็นสีนะครับสีม่วงนะครับได้พากระเจ้าได้ปลูกถั่วในสร้างเจ็ดสองนะครับก็คือได้สร้างความรู้เอาแนวทาง เอาความรู้นะครับในด้านเศรษฐกิจพอเพียงให้พี่น้อง ในตำบลนะครับได้รู้จักว่าเฮาสิสร้างอหย่างเฮาเฮ็ดหยังแหน่อย่างเช่นปลูกผัก นะครับก็ได้แนวผักในเม็ดเมล็ดพันธุ์ผักมาจาก ทาง พ่อช่อนะครับทางพัฒนาการนะครับเพิ่นก็มอบในผักมาให้เฮานะครับก็ให้มอบให้ผู้นำพ่อช่อได้ลง ภาพพื้นที่ผ้า ไทบ้านได้เฮ็ดกันนะครับ อย่างเช่นปลูกผัก อย่างละนิดนะครับอย่างเช่นปลูกถั่วปลูกผักหอมปลูก บักเขือจังซี่นะครับเพื่อจะได้ห่างไกลในด้านการตลาด นะครับเฮาที่ปลูกกินเองนะครับเพิ่นสนับสนุนมาสั่นนะครับ ในด้านการเป็นคณะกรรมการนะครับเป็น ในด้านการเป็น ชลบนะครับในด้านการเพิ่นก็ได้พาทางผู้นำก็ได้พาผม ดูแลในด้านการรักษาความสงบในหมู่บ้านนะครับเป็นการเป็นงานหรือ ดูแลในด้านการยาเสพติดนะครับในส่วนหนึ่งออกลาดตระเวนแต่ละมือนะครับ เพิ่นกับผ้าออกไปนะครับในด้านการเป็นคณะกรรมการชลบนะครับ ในด้านการอปพลนะครับก็ได้รักษาการนะครับในด้านการเจ็ดวันอันตรายนะครับเป็นงานปีใหม่สงกรานต์ นะครับเพิ่นกับทางเทศบาลเพิ่นกับทางชลอปพลนี่ ลงสู่นะครับ นะครับอสมนะครับที่นี่อสมนะครับผมก็ได้เปลี่ยนมาตั้งหลายสิบปีคือกันนะครับตั้งแต่อสมท่านมีคา นะครับท่านมีตั้งแต่อสมเริ่มแรกเลยนะครับเริ่มแรก นะครับได้เป็นอาสาเขามาจนได้อยู่มาจนฮอดว่ามีค่าตอบแทนณปัจจุบันนี้นะครับให้อสมนะครับ เฮ็ดหยังอสมก็คือในด้านการดูแลนะครับสิบหลังคาเรือนนะครับดูแลในด้านการเจ็บเป็นเอ็นอุ่นแนะนำแนวทางนะครับผู้บาดเจ็บหรือผู้เจ็บไข้ได้ป่วยให้แนะนำแนวทางเบื้องต้นนะครับ โทรติดต่อในด้านการ สาธารณสุขนะครับของสพสตนะครับให้เขาเจ้ามาดูแลในส่วนหนึ่งนะครับจนกระทั่งว่าอยู่กันมานะครับ ดูแลนะครับ เด็กแรกเกิด จนกระทั่งถึงว่าหกสิบปีนะครับ จนถึงว่า เสียชีวิตนะครับ ในด้านการอสมนะครับก็เป็นผู้เสียสละในจุดหนึ่งนะครับของผมนะครับสร้างมา ความดีของหมู่บ้าน นะครับพี่น้องเฮาก็ให้ความร่วมมือ ของตำบลดงสมบูรณ์นะครับก็ให้ความร่วมมือ แทบทุกด้านนะครับที่เขาเจ้าให้มานะครับ ก็พาเขาเจ้าไปเยี่ยมไปยามนะครับพ่อช่อกับพาผมนำลงไป ครับสวัสดีนะครับผม